ครับวิธีการติดตั้งนะครับเกจ Lufi Thailand กับรถนะครับ ว่าเก็บสายยังไงแล้วก็ทำยังไงบ้างมาชมคลิปนี้เลยนะครับ สายของ Lufi ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราคลี่ออกนะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ก็คลายสายเส้นเล็กนะครับ กับเส้นใหญ่แยกออกจากกันก่อนนะครับ เพื่อจะได้ติดตั้งได้สะดวกนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับอย่างนี้ก็คลายออกนะครับ เส้นสายเล็กๆเนี่ยจะใช้สำหรับรถที่เป็นระบบไฮบริดนะครับ ถ้ารถไม่ใช่ไฮบริดนะครับ เราก็ม้วนนะครับ ม้วนสายเล็กตัวนี้นะครับ เก็บพันไว้กับสายหลักได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ทาง น้องเขาม้วนให้ดูนะครับ ก็คือม้วนกับมือเราไปอย่างเงี้ยครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ม้วนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะ รวมไว้กับสายหลักนะครับ แบบนี้นะครับ ให้สวยงามแล้วก็ใช้ cable tie นะครับ cable tie ที่ให้ไปในกล่องนะครับ เป็นตัวรัดสายนะครับ เพื่อให้สายเส้นเล็กนะครับ อยู่ไม่ เกะกะไปตรงไหนนะครับ มัดให้เขาอยู่รวมกับสายหลักไปเลยนะครับ มัดนะครับ มัดแบบนี้เลยนะครับครับ แล้วก็ตัดนะครับ ส่วนที่ยาวเกินนะครับ ตัดไปนะครับอย่างเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะพร้อมติดตั้งก็ยืดสายออกครับ ยืดสายออกนะครับ ก็คือเพื่อจะได้ง่ายต่อการนำไปติดตั้งที่รถนะครับไม่งั้นมันพันกันอยู่นะครับ ยืดสายให้ตรงนะครับ ก็จะมีแจ็คนะครับฝั่งนี้นะครับ ก็คือแจ็คที่จะเข้าตัวเกจสีขาวเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับแทง ใส่ด้านหลังเกจ Lufi Thailand นะครับ ก็เป็นการคลี่สายนะครับคลี่สายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวนะครับ หัว OBD2 นะครับ ที่จะไปเสียบกับรถนะครับ ตรงพอร์ต OBD2 ของรถนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันครับ จะทำจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้กันครับ นะครับ เราก็จะทำจากข้างบนนะครับ ก็คือนะครับ ให้เผื่อสายนะครับพอดีกับที่เราจะติดตั้งเกจนะครับให้ดึงยางขอบประตูมาก่อน มันจะดึงได้แบบนี้เลยนะครับ ยางขอบประตูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ ยัดสายเข้าไประหว่างคอนโซลกับเสา A แบบนี้นะครับ แล้วเผื่อสายนะครับ ให้พอดีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติเราจะติดตั้งวางเกจไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเผื่อสายต้องดึงสายไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อพอผมดูแล้วมันจะสั้นไปก็ดึงได้ดึงไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยยัดลงมาใหม่ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เก็บสาย เข้าที่ช่องขอบประตูของรถแบบนี้นะครับ จะมีช่องรถจะมีช่องขอบประตูอย่างนี้ทุกคันนะครับ สอดลงไปนะครับ เก็บให้สวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านล่างก็เก็บยัดเข้าไปนะครับ แบบนี้ ไม่เห็นสายเลยไหมครับ นี่คือการเก็บสายของเกจ Lufi Thailand นะครับ สามารถนำไปใช้ติดตั้งกับรถของคุณลูกค้าได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปิดยางครับ ปิดยางตรงนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะเข้าล็อกมันนะครับ ง่ายๆ ใช้นิ้วกดนะครับ ใช้นิ้วโป้งกดเข้าไป นะครับ จะเข้าล็อกนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปจนมันเข้าที่นะครับแบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อกดได้แล้วนะครับเราก็จะเหลือสายข้างล่างแบบนี้นะครับ เหลือสายข้างล่างนี้เราก็ดูนะครับว่าพอร์ต OBD2 นะครับ ของรถคันนี้นะครับ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเผื่อสายไว้ลองเสียบดูก่อนก็ได้ครับ ลองเสียบดูนะครับ เมื่อเสียบดูแล้วนะครับ เสียบไปแล้วนะครับตรงนี้เสียบไปแล้วก็จะเหลือสายอยู่นะครับเท่านี้เราก็จะเก็บโดยใช้ cable tie นะครับ เก็บนะครับ มัดสายรวมนะครับ เพื่อให้มีการ เก็บสายที่สวยงามไม่มาเกะกะเวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับ ก็จะมัด cable tie อีกหนึ่งเส้นนะครับ มัดเข้าไป นะครับ แบบนี้นะครับ มัดอย่างนี้แล้วนะครับ ส่วนเกินของ cable tie เราก็จะตัดออกนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็นำสายนะครับ ขึ้นไปเก็บนะครับ ไว้ที่นะครับคอนโซลตรงนี้เลยนะครับจับไปยัดตรงนี้ได้นะครับ จะมีคอนโซลอยู่นะครับ ก็ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ ยัดเพื่อเก็บสายนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ เก็บสายเกจ Lufi Thailand นะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูต่อนะครับ ด้านบนนะครับก็จะวางเกจลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวด้านบนนะครับ เราก็จะทำการสตาร์ทรถก่อนนะครับ เพื่อเสียบเกจนะครับ ก็บิดกุญแจนะครับ แล้วก็สตาร์ท เราสตาร์ทรถแล้วนะครับ คราวนี้ก็นะครับ เอาเกจนะครับ ออกมานะครับดึงเกจออกมาเลยครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังแจ็คจะมีนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ตรงสีขาวตัวใหญ่นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เกจก็จะติดขึ้นมาให้นะครับ ติดขึ้นมาแล้วครับนะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็น Lufi Thailand ยินดีต้อนรับนะครับ ด้านหลังนะครับของขาตั้งนะครับ เราจะติดกาวไว้นะครับ ก็แกะกาวนะครับ แกะกาวออกนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งวางที่เราชอบได้เลยนะครับ ว่าจะวางตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็วางไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ในการติดตั้งเกจ Lufi Thailand นะครับ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณมากครับ